พริกกับกระเทียมใส่ลงไปเลยนะครับ สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมแป๊ะอ้วนนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้เจอกันมาเป็นแรมเดือนนะครับ ติดภารกิจหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ วันนี้เดี๋ยวผม เมื่อคืนนี้ได้ตำน้ำพริกมะม่วง เดี๋ยววันนี้จะทอดไข่มะระนะครับ วันนี้เป็นมะระที่ สับนะครับ ผมจะสับ เพื่อว่าจะตีให้เขา เข้าไปในไข่เลยนะครับ เดี๋ยวจะทอดไข่ นะครับ ก็จะใช้ไข่ 7-8 ลูกนะครับ อันนี้เป็นมะระ2ลูกเลยนะครับ ครอบครัวใหญ่ ใส่ไปเลยนะครับ แบบนี้ นี่ แล้วเดี๋ยวตีให้เข้ากันนะครับ แล้วไปทอด แล้วมาจิ้มน้ำพริก จะเป็นน้ำพริกอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ อร่อยไปหมด หลังจากนั้นใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ นิดๆหน่อยๆพอนะครับ ไม่ต้องใส่มากเพราะว่า ต้องการ ไม่ต้องการรสชาติเข้มข้น เดี๋ยวเราไปจิ้มน้ำพริกอีกทีนึง นะครับไป ปรุงพอให้มีรสชาติแค่นั้น เนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทอด เนี่ยมันเยอะ <laughs> นะครับทำเยอะครอบครัวใหญ่คงต้องแบ่งทอดเป็น2กระทะ ครอบครัวใหญ่จริงๆนะครับ ครอบครัวเล็กๆก็ มะระสักครึ่งลูกไข่สัก2-3ใบก็พอแล้วนะครับ อ่ะไปตั้งกระทะเลยนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับ ผมจะทอดเป็น2กระทะ นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ผมจะใช้เป็นพวกน้ำมันมะพร้าวนะครับ ในการทำกับข้าว ให้กระทะเขา ชุ่มน้ำมันซะก่อนนะครับ แล้วครับ พอน้ำมันเริ่มร้อน ผมทอดครึ่งเดียวก่อน ทอดกินกันเองนะครับ <laughs> แล้วก็ไม่ต้องเน้นสวยงามอะไรนะครับ เอาเป็นว่า ทอดแล้วกินได้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ก็เลย บูบาบบูบาบนิดหน่อย ลืมเอาขาตั้งกล้องมานะครับ ตอนนี้ก็ มะระไข่ของเราก็เหลืองน่ารับประทานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟก่อนนะครับ ตักขึ้นใส่จานนะครับ <coughs> เอาละครับ เนี่ยนะครับก็ สวยงามเรียบร้อยแล้วนะครับ กินกับน้ำพริกมะม่วง นะครับ เมื่อคืนตำน้ำพริกมะม่วงเอาไว้นะครับ จะเป็นน้ำพริกกะปิน้ำพริกอะไรก็ได้นะครับ กินกับมะระทอดไข่อร่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีผักต้มนะครับ ต้มผักไว้หลายอย่างเลยนะครับ ผักดิบผักต้มได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำพริกมะม่วง เมื่อคืนตำเอาไว้นะครับมะม่วง5 ลูก <laughs> กินกันนี่นะครับ เห็นไหมครับว่าครอบครัวใหญ่จริงๆนะครับ กินกันกับไป มะระทอดไข่ และยังมี เดี๋ยวมีต้มจืดนะครับ เอาไว้แก้มอีกสักทีหนึ่ง นะครับเอาละครับ นานเป็นเดือนแล้วนะครับ ไม่ได้พบไม่ได้เจอกัน เพราะว่า ติดภารกิจนะครับ ที่บ้านก็เราก็ค้าขายด้วยนะครับ งานก็ยุ่ง นะครับนานๆก็มาเจอกันทีหนึ่งนะครับ ว่ากับข้าวเราทำกินยังไงแล้วก็ลงคลิปอย่างนั้นแหละนะครับ เราไม่ได้ทำคลิปเป็นอาชีพ นะครับ วันนี้ทำกินแบบนี้ว่ามันง่าย ๆ ดีก็เลย ถ่ายคลิปมาพอให้หายคิดถึงกันนะครับ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ห่างหายกันไปนาน ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ยังติดตามและให้กำลังใจกันอยู่ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ